ครับทั้ง คงเป็นปืนที่ไม่ถูกต้องทั้งนั้นนะครับ คือถึงแม้ว่าจะมีทะเบียนแต่ก็ไม่มีสิทธิ์พกพา ซึ่งซึ่งอันนี้น่าจะเป็นเป็นเรื่องที่เราจะต้อง ดำเนินการกวดขันครับ
รถที่นำมาใช้ของตำรวจปราบปรามยาเสพติดแห่งจังหวัดขอนแก่นเนี่ยมันมีคุณภาพหรือว่าที่จะตรวจพบ ได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็ก็คือเครื่องเดียวกับที่ เราใช้ตรวจตอนขึ้นเครื่องบินนะครับ อันเดียวกันครับ ระบบเดียวกัน เวลาตรวจกระเป๋าเดินทางอันเดียวกันครับ
ถ้าการเรียกมาขันน็อตรอบนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีการประเมินเมื่อไหร่ครับ
ยังยังไม่ได้ยังไม่คือประเมินเนี่ยก็หมายความว่าทางกองบัญชาการจะเป็นคนรับผิดชอบไปครับว่าทางกองบัญชาการแต่ละกองบัญชาการก็คงจะกำหนดเองว่าภายในกี่วันจะต้องได้ให้ได้ผลอย่างไรจำนวน
อีกนิดนึงกลางจะเห็นกลางแล้ว
ปืนจำนวนอะไรอย่างนี้ก็เป็น
ไว้
เป็น
นะเห็น
เป็นเรื่องที่ทางกองบัญชาการจะต้องดำเนินการครับ
เรามุ่งเน้นอะไรบ้างฮะวัตถุระเบิดอาวุธปืนสิ่งผิดกฎหมายทั้งหมดเลยไหม
เออก็ก็คงเป็นเรื่องปืนกับเรื่องยาเสพติดนะครับสองเรื่องครับ
ทางนครบาลมีแผนอย่างไรบ้างครับ
คือผมผมเรียนนี้นะว่าเรื่องของที่เรากำหนดไว้เนี่ยนะฮะผมกำหนดให้ทางทุกสนเนี่ยนะครับต้อง ระดมกวาดล้างนะฮะอาวุธปืนกับยาเสพติดตามนโยบายท่านผบตรเนี่ย ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก นะครับยี่สิบสองถึงยี่สิบหกแล้วยี่สิบเจ็ดจะรวบรวมผลทั้งหมดแถลงต่อพี่น้องสื่อมวลชนว่าสิ่งที่ทำมานั้นเนี่ยมันได้ผลแค่ไหนแต่ละพื้นที่ให้ความสนใจแค่ไหน นะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะผมมองว่าที่ท่านผบตรท่านมองการไกลเอาเครื่องมืออุปกรณ์ที่ ทันสมัยของปสเนี่ยเอามาช่วยในจุดนี้นะครับนอกเหนือจากที่เราเคยแต่ขอหมายค้นค้นกันอะไรต่างกันนะครับแต่ต่อไปนี้ถ้าอันนี้ได้ผลผมยืนยันว่าการจับกุมจะได้มากขึ้นนะครับและจะเป็นหลักฐานชัดเจนนะครับแต่ที่อยากจะฝากเรียนพี่น้องสื่อมวลชนก็คือว่า ขอให้สบายใจนะครับว่ารถเอ็กซเรย์คันนี้ของปสนั้นรังสีต่างๆนั้นไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับฝากไว้ด้วยฝากสื่อมวลชนช่วยกระจายข่าวด้วยนะครับขอบคุณครับ
มาตรการที่นครบาลจะใช้คือใช้ปิดล้อมตรวจค้นตั้งด่านตรวจค้นหรือว่าวิธีการไหนครับ
ก็ในชั้นต้นเนี่ยคงเป็นตั้งด่านตรวจค้นนะครับแต่ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยเราจะมียุทธวิธียุทธวิธีในการตั้งด่าน
ทำไมต้องลงลูก
นะครับ จุดที่ตั้งด่านจุดที่คอยสกัดกั้น
น่าสง่า
การหลบหนีนะครับจุดที่วางรถเอ็กซเรย์คันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูจะไปทดลองกัน